มาอัปเดตผู้ทำบัญชีกันครับผมเมื่อประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับได้มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้ว โดยมีการอัปเดตในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ทำบัญชี โดยประกาศอธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับเรื่องกำหนดคุณสมบัติและเงื่อนไขของการเป็นผู้ทำบัญชี พศ 2568 นะครับผมซึ่งจะมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2569 เป็นต้นไป สาระสำคัญของเนื้อหาในเรื่องนี้ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับนั่นคือในส่วนของหมวดที่1ครับในเรื่องของคุณสมบัติของผู้ทำบัญชีครับโดยมีการเพิ่มข้อนี้เข้ามา สาระสำคัญของการที่มีการเพิ่มขึ้นมา นั่นคือข้อ 6 ครับที่เห็นอยู่ด้านบนนี้นะครับผมสำหรับผู้ทำบัญชีต่อจากนี้ที่กำลังจะเข้ามาสู่ระบบของผู้ทำบัญชีนะครับคือคุณจะต้องผ่านการทดสอบนะครับผมจากระบบของผู้ทำบัญชีอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่ประกาศในเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือผ่านการทดสอบตามหลักเกณฑ์ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหากพูดง่ายๆ ก็คือนอกเหนือจากการที่คุณจะต้องสำเร็จการศึกษาตามที่กำหนดแล้วนะครับผมแต่ต่อจากนี้เป็นต้นไป คุณจะต้องมีการผ่านการทดสอบด้วยนะครับก่อนที่คุณจะเข้ามาเป็นผู้ทำบัญชี ซึ่งนอกเหนือจากนี้นะครับคุณสมบัติในเรื่องอื่นนะครับเขาก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับในตอนแรกเนี่ยในเรื่องของคุณวุฒิการศึกษาเนี่ยเขาจะตัดปวสไปตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดนะครับก็ยังเป็นเงื่อนไขเดิมครับหากเป็นกิจการขนาดเล็กนะครับขนาด SME เนี่ยนะครับก็ยังสามารถใช้ปวสได้นะซึ่งกฎหมายตัวนี้นะครับจะเริ่มต้นบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมปี 69 เป็นต้นไป ดังนั้นหากใครที่ยังไม่ได้เคยขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชีเลยนะครับคุณก็อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วกันนะครับผมในปีนี้นะครับยังจะเป็นปีสุดท้ายที่หากขึ้นทะเบียนผู้ทำบัญชี จะยังไม่ต้องผ่านการทดสอบใดก็คือยังยึดตามกฎหมายเก่านั่นเองนะครับส่วนกฎหมายตัวนี้จะไม่กระทบกับใครครับจะไม่กระทบกับคนที่เคยเข้าระบบผู้ทำบัญชีมาแล้วนะครับผมท่านยังเป็นผู้ทำบัญชีตามกฎหมายอยู่ ท่านไม่ต้องกลับไปทดสอบอะไรนะครับท่านก็เก็บชั่วโมงพัฒนาความรู้ต่อเนื่องผู้ทำบัญชี หรือผู้สอบบัญชีของคุณต่อเนื่องต่อไปกับสภาวิชาชีพนั่นเองนะก็ถือเป็นการอัปเดตข่าวนะครับแล้วก็ส่วนตัวนะผมก็มองว่ามันก็ดีนะในการที่ก่อนที่คุณจะเข้าระบบมาเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยเมื่อก่อนมันเข้าง่ายครับเพียงแค่จบวุฒิการศึกษาไปขึ้นทะเบียนก็เข้าได้เลยนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้ก็ต้องมีการผ่านการทดสอบตามที่กำหนด แต่ผมก็คิดว่าข้อสอบที่ในการออกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบยากมากมายขนาด CPA อยู่แล้วนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ต่อจากนี้นะครับในการเข้าระบบผู้ทำบัญชีก็อาจจะมีเงื่อนไขในการต้องทดสอบนิดนึงนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับ